ขนมสาคูห่อไส้นะคะ หอมมันอร่อย ทำกินได้ทำขายได้เลยค่ะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวทำของทานเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปติ๋มก็จะมาล้างเมล็ดสาคูนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ไปเจียวกระเทียมนะคะ ให้เหลืองได้ที่นะคะ อันนี้เราไว้โรยหน้านะคะ เหลืองได้ที่แล้วก็ตักออกเป็นบางส่วนค่ะ บางส่วนแล้วก็เอาผัดหมูให้หอมนะคะ ต่อไปก็ปรุงรสนะคะ มีเกลือค่ะ น้ำตาลนะคะ รสชาติตัวไส้นี่เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานมากใส่มาก ชอบหวานน้อยใส่น้อยนะคะ อันนี้ติ๋มเอาพอดีนะคะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ หมูบด 100 กรัมนะคะ ถั่วลิสง 50 กรัมนะคะ เมล็ดสาคู 160 กรัมนะคะ อันนี้จะเป็นไส้มะพร้าวที่ติ๋มทำขนมเหลือนะคะ ติ๋มก็เลยเอามาใส่ด้วยนะคะ เสียดายนะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมเลมอนด้วยนะคะ ถ้าใครมีมะพร้าวแก่สดก็ใส่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาปั้นนะคะ พักให้มันเย็นตัวลงแล้วก็มาปั้นเป็นลูกนะคะ อันนี้ติ๋มทำลูกใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าใครทำขายก็ทำลูกเล็กกว่านี้ได้นะ ลูกมันจะใหญ่มากเลยนะคะ ทำกินได้ทำขายได้นะคะ เอาไปทำขายตามตลาดนัดทั่วไปได้เลยนะคะ เอาไปทำเป็นอาชีพได้นะคะ ถ้าใครไม่มีอาชีพก็ลองทำดูนะคะ ขยำขยำเม็ดสาคูให้มันติดกันเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่นวดจนเกินไปนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็มากดๆ นะคะ ให้มันเวียนออกแล้วก็ห่อไส้เลยค่ะ ใส่ไส้ลงไปแล้วก็ห่อนะคะ ปั้นเป็นกลมๆ แบบนี้เลยค่ะ ลูกใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าติ๋มทำไส้มันใหญ่นะ ติ๋มจะห่อให้ประมาณ 5 6 7 ลูกนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เวลาเราห่อนะคะ รสชาติมันก็จะออกมันๆ หอมถั่วลิสงนะคะ อร่อยดีนะคะ มันจะออกหวานๆ มันๆ นะคะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปติ๋มก็จะนึ่งประมาณ 30 นาทีนะคะ สุกได้ที่แล้วนะคะ เราจะเอาออกแล้วไปจัดจานนะคะ โรยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็พร้อมทานได้เลยนะคะ เราจะแต่งหน้านะคะ โรยพริกค่ะ ใครชอบเผ็ดก็กัดพริกไปนะคะ รสชาติมันจะอร่อยเข้ากันดีนะคะ อันนี้ติ๋มก็จะมาลองชิมดูนะคะ แต่ไม่ได้ทานให้ดูนะ แต่ชิมให้ดูลูกหนึ่งนะคะ อันนี้เมล็ดพริกใหญ่เอาออกหน่อย <laughs> เอาอันเม็ดเล็กใส่หน่อยนะคะ มันจะเผ็ดเกินไปนะคะ กินกับผักแบบนี้เลยนะคะ อร่อยค่ะ มันจะมันแล้วก็รสชาติออกหวานนิดๆนะคะ อร่อยดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้นะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ